รู้เลย
อันนี้รู้เลยฮะหลาย
รู้เลยว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ จาก Sailor Moon นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวให้ Sailor moon ของเราได้ทำการเซตฉากนะครับ
นะฮะ ด้วยอำนาจแห่ง
จันทรา จงสำแดงฤทธา ยังไม่นับบัดนี้นะครับเขาจะเซตฉากอยู่
รอแป๊บรอแป๊บนะฮะไม่รู้มากี่ตัวมากี่ดาวนะฮะวันนี้
รอแป๊บ
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์นะฮะโอ้คุณโจนี่จดยับเลย นะฮะอาจจะคอมเมนต์ยาวดีฮะดีฮะชอบฮะชอบฮะ
ยาวมาก อันนี้ทีมงานบอกไหมครับว่าคอมเมนต์คนละ30 วิ
ไม่ใช่อย่างนั้น พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วครับกับโชว์ cover Sailor Moon
ฉันชื่อซูจิโนะอุซุงิค่ะ อายุ 16 ปี อยู่มัธยมปีที่ 4 นิสัยก็ออกจะซุ่มซ่ามและขี้แย แต่ความจริงแล้วว่าฉันคือสาวน้อยน่ารัก ผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม Sailor moon ค่ะ มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ อ้าว Sailor moon มาประกวดกับเขาด้วยงั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้หล่อนรู้ไว้นะว่าการ์ตูนสาวน้อยเวทมนต์โลกสวยปัญญาอ่อนเก่าเก็บโบราณอย่างหล่อนน่ะ กรรมการเขาไม่ชอบหรอก ต่อให้หล่อนโชว์ดีแค่ไหน กรรมการเขาก็จะตัดคะแนนให้หล่อนตกรอบไป แล้วหล่อนก็จะร้องไห้ขี้มูกโป่งกับดวงจันทร์ <laughs> ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องมาเกิดขึ้นกับฉันด้วยเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วฉันจะกลับบ้าน <laughs>
ฉันคือหน้ากากทักซิโด มัวแต่ร้องไห้แบบนั้นน่ะ มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ Sailor moon Sailor moon แสดงพลังให้มันเห็นหน่อย
ค่ะ ฉันคือสาวน้อยน่ารักผู้พิทักษ์ความรักและความยุติธรรม Sailor moon ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเว้าย Sailor moon แกจะทำอะไรฉัน พลังประกายจันทรากำจัดวิญญาณร้าย สลาย
ทำได้ดีมาก Sailor moon
จบใช่ไหมฮะ จบแล้วนะฮะ โอ้โห
เก็บมาทุกเม็ด
ไม่รู้อะแต่โชว์นี้ผมดูแล้วผมชอบอารมณ์ดี
ใช่ครับ
ผมมีความสุขกับโชว์นี้
ไม่รู้ว่าตอนที่เขาเอาสัตว์ประหลาดมาเนี่ยบทพูดนี่คือความในใจหรือเปล่า
ที่ด่า ยับเลยนะ แล้วตอนที่นักการฮัสโดออกมา Sailor moon ร้องไห้อยู่อะแต่บนเวทีคือแบบ เขินอาย